สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Power ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารลับระดับโลก ที่ไม่เคยมีใครเล่าให้คุณฟังมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในโดรนลับที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในโลก โดรนที่เคยถูกใช้งานในปฏิบัติการลับหลายพื้นที่ และเคยมีบทบาทเงียบๆในพื้นที่ชายแดนของประเทศไทย นี่คือ Northrop Grumman RQ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Sentinel หรือที่หลายคนเรียกกันว่า The Beast of Kandahar ขีดขีดขีด มุมมองด้านหน้ารูปลักษณ์ล้ำอนาคต เมื่อมองจากด้านหน้าสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือรูปร่างคล้ายปีกค้างคาว Batwing ที่ไม่มีห้องนักบินไม่มีหน้าต่างและไม่มีครีบหาง เพราะ RQ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถูกออกแบบมาให้บินได้โดยไม่ถูกเรดาร์จับ ด้วยเทคโนโลยี stealth เต็มรูปแบบ บริเวณด้านหน้าเป็นจุดซ่อนของกล้องความละเอียดสูงและเซ็นเซอร์ลับ ที่สามารถบันทึกภาพได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และที่สำคัญ นี่คืออาวุธเงียบของสหรัฐที่เคยถูกนำเข้ามาใช้ในการเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนภาคเหนือของไทย โดยเฉพาะในภารกิจลับร่วมกับหน่วยข่าวกรอง ขีดขีดขีด ระบบภายในสมองกลล้ำยุค ข้างในของ RQ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่มีนักบินเพราะนี่คือโดรนไร้คนขับแบบเต็มรูปแบบ ควบคุมจากศูนย์บัญชาการทางไกลผ่านดาวเทียม โดยใช้ระบบ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง ภายในบรรจุด้วยวงจรควบคุมแบบโฮโลกราฟิก ระบบสื่อสารเข้ารหัสทางทหาร และกลไกควบคุมอัตโนมัติ ไม่มีปุ่มไม่มีคันโยก ทุกอย่างดำเนินไปผ่านคำสั่งดิจิทัล ในประเทศไทย RQ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เคยถูกใช้ในภารกิจชื่อว่า Operation สยามสกาย ซึ่งเป็นการลาดตระเวนเงียบตลอดแนวชายแดนไทยเมียนมา โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจากการลักลอบค้ายาเสพติด และกลุ่มอาวุธผิดกฎหมาย ขีดขีดขีด ระบบขับเคลื่อนและพลังงาน ที่ด้านหลังของ RQ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จะมีช่องไอพ่น Exhaust Nozzle ที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้โครงเครื่อง ออกแบบมาให้ปล่อยความร้อนน้อยที่สุด และไม่มีเสียงดัง เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากศัตรู ไม่มีปีกหางไม่มีส่วนเกินใดๆ เพราะทุกรายละเอียดถูกออกแบบเพื่อ หายตัวจากสายตาเรดาร์ ในบางพื้นที่ของไทย เช่นแม่ฮ่องสอน หรือเชียงรายมีการรายงานว่ามีการใช้โดรนประเภทนี้เฝ้าระวังพื้นที่ป่าเขาตอนกลางคืน ซึ่งศัตรูไม่เคยรู้ว่าเหนือหัวของพวกเขา มีอะไรลอยอยู่ ขีดขีดขีด เทคโนโลยีสอดแนมระดับโลก กล้องของ อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สามารถถ่ายภาพความร้อน สแกนพื้นที่ และดักฟังคลื่นวิทยุของศัตรูได้ ความสามารถนี้ทำให้มันกลายเป็น ดวงตาบนฟ้า ที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาวางใจ และเมื่อมีการร่วมมือด้านความมั่นคงกับไทย ก็มีรายงานว่า อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้รับอนุญาตให้บินในพื้นที่ยุทธศาสตร์ชายแดนไทยเพื่อช่วยตรวจจับกิจกรรมผิดกฎหมาย เช่นการขนส่งอาวุธและยาเสพติด ขีดขีดขีด บทบาทในไทยเงียบแต่สำคัญ แม้ว่า อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จะเป็นอากาศยานของกองทัพอเมริกัน แต่ก็มีบันทึกว่าถูกนำมาใช้ในโครงการร่วมไทยสหรัฐอเมริกาภายใต้ชื่อ Black Kit Program ซึ่งเป็นโครงการแลกเปลี่ยนข้อมูลและเทคโนโลยีด้านความมั่นคง โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก ที่ไทยเผชิญภัยคุกคามตามแนวชายแดน อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้กลายเป็นตัวช่วยสำคัญในด้านการเฝ้าระวัง โดยไม่ต้องปรากฏตัวต่อสาธารณะ ขีดขีดขีด ชื่อเสียงระดับโลกเคยถูกอิหร่านจับ ในปี สองพันสิบเอ็ด มีรายงานว่าอิหร่านสามารถ ดักจับ อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้สำเร็จ ข่าวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่และทำให้โดรนลำนี้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือหลังจากเหตุการณ์นั้น อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมดทั้งระบบควบคุม กล้อง และระบบป้องกันการแฮก ทำให้มันกลับมาเป็นสุดยอดแห่งเทคโนโลยีที่ไม่มีใครตามทัน ขีดขีดขีด สรุปเทคโนโลยีเพื่อสันติภาพและความมั่นคง Northrop Grumman อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Sentinel ไม่ใช่แค่เครื่องบินลับแต่มันคือเทคโนโลยีแห่งการปกป้อง ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ และเมื่อมันถูกนำมาใช้ในประเทศไทย มันไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธ แต่มันคือเรื่องของการปกป้องประชาชน พรมแดน และความสงบสุข ขีดขีดขีด ปิดท้าย คุณกำลังชมช่อง Bike Power หากคุณชอบเรื่องราวลับๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดกับเรื่องราวสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก ดวงตาบนฟ้าแห่งไทย อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Sentinel ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ